พี่อ้นให้ความรู้หน่อย
ครับ
อันนี้รุ่นอะไรพี่ที่พี่มาแกะ
เชฟโคโลโดปี 2015 นะครับ 6 เกียร์
อ่า อ่า
รุ่น 6 เกียร์นะครับ เปลี่ยนสายพาน timing
อ่า
เปลี่ยนปั๊มน้ำแล้วก็สายพานตัวหน้าเครื่องครับ แล้วก็ระบบลูกรอกที่เป็นแบริ่งสายพานต่างๆ เปลี่ยนโละนะครับ
ค่ะ
ก็มีเช็คจุดรั่วซึม
ค่ะ
แก้ไขจุดที่น้ำมันเครื่องซึมรั่วซึม O-ring ฝาวาล์วเนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่เราเปลี่ยน timing ปั๊มน้ำเสร็จแล้ว ประกอบเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเปิดฝาวาล์วกันนะครับ
อืมค่ะแล้วตัวนี้ต้องเปลี่ยนทุกกี่โลอะคะ
ถ้าทำการ service จริงๆก็ตามอายุรถตามกำหนดคือ8ทุก 80,000 โลครับ
ค่ะ
service ศูนย์ก็คือทุก 40,000 80,000 โล แล้วก็ 150,000 โลนะครับ
ค่ะ
ตามระยะของศูนย์นะฮะ
เออ
ถ้าเราไม่เข้าศูนย์แล้วก็ เบิกอะไหล่แท้ของเขามาใส่นะฮะ
ค่ะ
ครับเราก็จะไม่ใช้อะไหล่ทดแทนให้เขาคือจะเป็นแท้เท่านั้นนะครับ
แล้วตัว อืม ถ้าแกะมานี่คือจะมีวันที่บอกเลยว่า
ใช่ครับ
ไอจากเดิมอ่ะแล้วเหมือนเราซื้อรถมือสองมาใช่ไหมเขาก็จะมีบอกว่าวันที่วันไหนวันไหน
ใช่ครับ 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 นี่นะฮะวันที่ล็อตที่ผลิตอะไหล่นะครับ คือจะมีบอกด้านหลังนะครับสายพาน นี่ครับ จะมีบอก
ค่ะ
เดือน 3สัปดาห์ที่ 42 2022นี่ฮะ
ค่ะ
เขาก็จะมีบอกของเขาคืออะไหล่ชิ้นเก่าชิ้นใหม่เนี่ยแต่ละปีคือแต่ละล็อตของอะไหล่เขาจะมีวันที่และเดือนวันเดือนปีที่ผลิตบอกนะครับ
ค่ะ
เวลาเราไปซื้ออะไหล่ก็ให้เพื่อนช่างสังเกตนะครับ ว่าอะไหล่เป็นล็อตของปีไหนนะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเชฟนะคะ อันนี้ให้ช่างมา service ถึงบ้านนะคะ
ครับ
นี่เป็นรถยกนะคะคันนี้เพิ่งเป็นรถ ต้องเปลี่ยนทุก100,000ใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่งั้นก็ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนปัญหาก็คือ
ก็ ตามคู่มือรถนะครับ 100,000ถึงแล้วแต่ระยะครับ ถ้ารถรุ่นนั้นๆให้เปลี่ยนตอน 150,000ก็เปลี่ยน 150,000ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นไหนเปลี่ยนให้กำหนดมา100,000
ค่ะ
กิโลต้องเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยน100,000 กิโลตามกำหนดของรถยี่ห้อนั้นๆนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ หน้าตาประมาณนี้นะคะ ให้เขาว่าเปลี่ยนนี่คือเบิกอะไรมาช่างมาเบิกให้เรียบร้อยทำให้เรียบร้อยนะคะ ซื้อมาใส่ ถึงบ้านนะคะ อันนี้ก็คือต้องเป็นคนที่ตั้งเป็นด้วยนะคะต้องมี
ครับ
mark มีอะไรของเขา
ก็คือปกติทั่วไปถ้าช่างยังไม่ชำนาญนะฮะก็ให้แนะนำใช้อุปกรณ์ล็อกเฟืองล็อกแคมนะครับ
ค่ะ
ล็อกทั้งตัวบนและตัวล่างนะครับ ที่เพลาข้อเหวี่ยง แต่ถ้าเกิดว่าชำนาญแล้วก็ไม่ต้องใช้ เครื่องล็อกก็ได้ครับ เราก็อาศัยที่เราทำ mark ไว้นะฮะที่ตัวสายพาน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เรา mark ไว้แล้วก็ตั้งตามที่เรา mark ไว้นะครับ
ต้องละเอียดนิดนึงนะคะ
ครับ
นี่นะคะ ก็ช่างมาจากจังหวัดนครนายกนะคะ มาติดตั้งให้ถึงพิจิตรเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ถ้ามีรถรุ่นเดียวกันนะคะ ก็ไปทำได้นะคะ ไปทำที่ร้านได้นะคะ ร้านอยู่ที่ไหนนะคะพี่
ที่นครนายกครับอำเภอเมืองครับผม
อยู่อำเภอเมืองก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะใต้โพสต์ถ้าใครสนใจก็เข้าไปได้เผื่อแบบ
ครับ หรือโทรปรึกษาได้ครับสอบถามได้ครับ
เผื่อแบบมีรุ่นเดียวกันนี่ค่ะจะได้บางทีอ่ะกว่าหนูจะหาช่างได้หนูก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าต้องกลัวแบบเอามาแล้วแบบเฮ้ยมีแต่คนเตือนว่าเฮ้ยระวังนะถ้าตั้งไม่เป็นแล้วกลัวแบบรถจะพังอะไรอย่างเงี้ย นะคะนี่ก็เลยไว้ใจอู่นี้นะคะ ก็เลยให้มาทำให้นะคะ ประมาณนี้เลย เราก็ ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงเราก็เปลี่ยนไว้ก่อน
ครับ
เปลี่ยนไว้ก่อนเพราะเราวิ่งรถไกลบ่อย
ดีที่สุด ใช่แล้ว
ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมานี่เครื่องไปหมดเลยนะคะ ก็จะมีสายพานอย่างนี้นะ แล้วก็ ที่จะต้องเปลี่ยน ของรุ่นนี้นะคะ รุ่นเชฟ
เชฟโคโลราโดนะครับ
นี่นะคะ มาดู เขาก็จะมีล้างให้นะคะ มีเป่าฟุ้งเป่าฝุ่นเก็บรายละเอียดให้นะคะ ก่อนจะประกอบ
นี่ก็เป็นอะไหล่แท้ชิ้นใหม่นะฮะ
อันนี้คืออะไรพี่
อันนี้คือเป็นลูกรอกตัวปรับตั้งความระยะความตึงของสายพาน timing นะฮะ
ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแต่สายพานเราไม่เปลี่ยนนี้ได้ไหม
ไม่ได้ครับก็คือสองตัวนี้เขาก็จะมีอายุงานที่เท่าๆกัน
อ๋อ
เวลาเราเปลี่ยนสายพานชิ้นใหม่เข้าไปเราก็อุปกรณ์ที่เขาให้มาส่วนควบเราก็ควรจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ
อ๋อนะ
เราไม่ควรที่จะเปลี่ยนสายพานเส้นเดียว ครับ
เพื่อให้แน่ใจไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
เราเพราะว่ามันมีอายุงานทั้งคู่
ใช่ครับ ทีนี้
อาการเริ่มแรกที่หนูเปลี่ยนนะคะ ก็คือมันมีเสียงคล้ายๆลูกรอกนะคะ ช่างบอกเป็นลูกรอกน่าจะแบบมีความเสื่อมมีอะไรหนูก็เลยกลัวนะคะ ก็เลย
ครับ
ตัดสินใจเปลี่ยนยกชุดไปเลย
ครับถ้าเขามีอาการก็จะมีเสียงหอนหวีดๆนะครับ ยิ่งเร่งเครื่องก็ยิ่งหอนนะครับ
อืม
จะเสียงลูกปืนเสียงแบริ่งจะไม่เหมือนเสียงเทอร์โบนะครับ
เรา
ก็ต้องแยกออกจากกันด้วยนะครับว่าเสียงลูกปืนหรือเสียงเทอร์โบนะครับ
เพราะว่ารถวิ่งทางไกลด้วยเนาะวิ่งใช้งานหนัก
ครับ
ดูแลอยู่กับเราดีกว่านะคะ ทีเดียวก็โอ้โหเป็นปีแล้วมั้งพี่กว่าจะหมดเนาะ
เราจนกว่าจะครบกำหนดเปลี่ยนอีกรอบนึงครับ
เดี๋ยวถ้าใครแบบไม่ได้วิ่งรถหนักหรืออะไรก็ต้องแบบเนาะทีเดียวไปเลย
ต้องดูแลครับเรื่องสายพานต้องดูแล
โอเคนะคะ ก็ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะคะ ติดต่อสอบถามได้หรือว่าอยู่ใกล้เคียงนะคะ นครนายกปราจีนอะไรอย่างเงี้ย คือละแวกนั้นพี่ก็วิ่ง service หมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ถ้ารถมีปัญหาขับไม่ได้ขับขี่ไม่ได้ก็ถ้าเกิดว่าเราทีมงานไม่พอที่จะออกนอกสถานที่ก็เราก็จะส่งรถไปสลับไปรับรถสไลด์ไปรับตัวมาได้ครับ
อยู่ตรงระหว่างทางไปอะไรนะพี่เขื่อนด่านขุนทดปะ
อ่า ใช่ครับเดือเขื่อนก็จะประมาณเขื่อนขุนด่านปราการชลครับเส้นทางไป
อ๋อ โอเค โอเคนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ
ครับ
อันนี้เราก็ไว้ใจนะคะ ก็เลยให้มาทำรถยกให้เพราะว่าศึกษามาหลายที่แล้ว ก็ไม่กล้านะคะ ก็เราก็ไม่รู้จักอะไรมากมายนะคะ แต่ก็เป็นร้านนึงที่แนะนำนะคะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ